สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับฌกสมีแผนการเรียกหักเงินเดือนพฤษภาคม 2564 นะครับ อีก2รายการนะครับจะเรียกหักเงินจากพี่น้องอสสอสมบางท่านเท่านั้นนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรียกหักเงินจากพี่น้องสมาชิกฌกสอสมบางท่านเท่านั้นนะครับในรอบวันที่ 18 พฤษภาคม 2564 ครับซึ่งในรอบวันนี้ ค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 ก็จะเข้าจำนวนเงิน500 บาทนะครับ สมาชิกจะถูกเรียกหักย้อนหลังในรอบเดือนตุลาคม 2563 นะครับที่ยังเรียกหักแล้วยังเก็บไม่ได้ จำนวนเงิน194 บาทหักจากสมาชิก 8,305 คนนะครับและรายการที่2นะครับ หักเงินย้อนหลังรอบรับรองเดือนมกราคม 2564 จำนวนเงิน227 บาทจากสมาชิก 4,155 คนนะครับวันที่ 18 นี้ก็2รายการนะครับพี่น้องอสสอสมครับ ฝากแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสสอสมด้วยนะครับที่ยังไม่ทราบบางคนก็ยังไม่รู้ว่ามีรายชื่อของตัวเองนะครับ ใต้คลิปนี้นะครับหมอชาติได้วางลิงก์รายชื่อทั้ง2รายการทั้ง194 บาทและก็227 บาทนะครับจากสมาชิก 8,305 คนและก็สมาชิก 4,155 คนมีรายชื่อพร้อมนะครับ ใต้คลิปนี้นะครับหมอชาติวางลิงก์ไว้2ลิงก์นะครับหรือว่าในคอมเมนต์แรกไปดูก็ได้นะครับสามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนๆอสสอสมที่มีรายชื่อได้นะครับ ถือว่าเป็นการช่วยๆกันนะครับประชาสัมพันธ์บอกต่อนะครับ เมื่อฌกสอสม หักเงินจากสมาชิกที่เรียกหักย้อนหลังได้ครบแล้วนะครับก็จะได้นำไปให้กับทายาท สมาชิกฌกสอสมที่รองวดที่2หรืองวดที่3จนได้ครบจำนวนต่อไปนะครับ ดูแลกันนะครับแล้วก็ช่วยเหลือกันนะครับ ฌกสอสมนี่เป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องอสมจริงๆครับนะครับแล้วก็เป็นสะพานบุญให้กับทายาทของอสมด้วยนะครับดังนั้น นะครับพี่น้องอสสอสมที่เป็นสมาชิกฌกสอสมดูแลกันนะครับอย่าทอดทิ้งกันนะครับ พี่น้องครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับก็ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสสอสมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับ ท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสสอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับหมอชาติยังมีรายการดีๆเรื่องเด็ดๆที่จะมาฝากพี่น้องอสสอสมครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านครับแล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ